เลยนะครับผมก็ เจอกันอีกแล้วครับ กับ วันนี้มา กิจกรรมเข้ามาใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ตู้สุ่มซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่โดน ยังไม่ได้เติมเพชรเลยซีซั่นนี้ ช่วงนี้ตังค์หมด ไม่มีตังค์ เราไปดูชุดโกลรอยัลกันดีกว่า คนสายฟรีไม่มีตังค์นะทุกคนก็ ชุดโกลรอยัลเข้ามาใหม่ในปีกนกผมเข้าไปเอาแล้วกัน อันนี้เป็นชุดโกลรอยัลฮ่าฮ่านี่ ซึ่งผมสุ่มไปแล้วนะทุกคนคือมันอัดไม่ได้นะคลิปมันอัดไม่ได้เป็นส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ คือผมส่งสุดสุดไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว ได้ไปแล้วนะ เห็นไหมมันอัดไม่ได้นะทุกคน คือผมสุ่มไปแล้วรอบหนึ่งแล้วได้แล้วด้วยนะเหี้ยมันอัดไม่ได้เอออัดแล้วแต่มันพื้นที่เต็มมันอัดไม่ได้ คือผมเสียไปค่อนข้างที่จะน้อยอ่ะ เออพวกแค่นี้แหละ เสียไปแค่10กล่องอ่ะ กด10ทีปึ้งเดียวได้เลยอ่ะ โหดไง โหดปะล่ะ เออ เดี๋ยวเราไปดูชุดนี้เล่นในโหมดสีสีดีกว่าเนาะ โอเค ชุดมันก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็ เออกระเป๋าแม่งชอบบั๊กเนี่ยเป็นอะไรฮัลโหลกระเป๋าชอบบั๊กจริงๆเลยเฮ้ย ไปดูในโหมดสีสีกันเลย ไปกันเลยครับ
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
โอเคเข้า สู่เกม
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ดูชุดบ้านี่เล่นเล่นสู้ในเกมเลยนะ ถ้าเป็นเงินในเกมก็จะเสียประมาณ3,000 บาท 3,000 เหรียญ
Head there.
มันคืออะไรวะ
Head there.
First blood.
ดีเพื่อน อุ้ยเหี้ยสองตัวเลยนี่หว่า เพื่อนจัดการมันเพื่อน โอ้โหสองตัวเลยทุกคน ไม่รอดเลยตอนนี้
Double kill.
แย่แย่แย่
Triple kill.
สวยคนเสบียง
Look at me go. I'm not the old me no more.
ตอนที่สองคน แป๊บนึงนะทุกคน โอเค มาละ อุ้ยเชี่ยกระตุกว่ะ มันกระตุกจังวะ แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีหนึ่งตัว โอ้โห แล้ว
First blood.
แล้วเฮลโหลทำไมเพื่อนวิ่งไปแจกคิวเขาอย่างนั้นล่ะเพื่อน กระตุกผมว่าน่าจะไม่รอดแบบตอนเนี้ยไอ้เหี้ยโคโน่บักเอียนั่นไปก่อนแล้วกันไหนวะ อ๋อไอ้เหี้ย
Double kill.
ไม่ไหวไม่ไหวทุกคนไม่ไหวสวยเพื่อนอือหื
Triple kill.
อย่อยับแป๊บนึงนะทุกคนกินข้าวไปเลยไปด้วยมันอีกนานอ่ะก็แบบทำเลยโอ้โหเฮีย
ช่วยด้วย
พ่อมึงตายยิงคมเกินอยู่ไหน วะ
Head there.
โอ้ยเหี้ยเกินเกิน
First blood.
ทีก็คมบ้างบางทีอะคนเราก็เกินไปอ่ะบางทีอะ
Double kill.
ใช่แล้ว
Time to get some pizza and regroup.
กลับมา แต่ว่าห้องนี้กระตุก มันจะเล่นยากมากๆ ขอย้ำให้คนรู้นะ คลิปนี้ก็น่าจะถ่ายลง เพราะว่าไม่มีคลิปจะลง ห่างหายไปนานมาก
First blood.
โอ้ย เหี้ย เฮ้ย ข้างหลังเพื่อนหลัง กางมุ้งไม่ทันจริงๆ ทุกคน
Double kill.
ไม่ยับ
Triple kill.
Time to get some pizza and regroup.
ห้องกระตุกเลยนะทุกคน ตุกจัดสำหรับแล้ว แป๊บนึงนะทุกคน โอเค กลับมาแล้ว มากลับมาแล้วครับทุกคน รอเพื่อนบวกก็ไปก่อนแล้วกัน เพื่อนโดนเหี้ย ตีลูกไม่เติมจริงว่ะ
First blood.
ไอ้เหี้ย เอามาไปต่อยมันอีก มา โอ้ย เหี้ย เพื่อนไม่ล้างคิวเลย เกินไปเหี้ย มึงล้างคิวกูเหี้ย
Double kill.
โอ้ ไม่ทันเลย เฮ้ย แย่
Time to get some pizza and regroup.
มา กลับมาแล้วครับทุกคน
First blood.
แล้วไม่ได้ผมไม่ได้ซื้อเห็ดไปแล้วเห็ดมาจากไหนวะเนี่ย โอ้ยเหี้ยไอ้บอลมันกดไม่ติดเลยวะ มาใกล้ๆกูหน่อยมา
Triple kill.
ยะเลยครับทุกคน เอาไว้แค่นี้แหละคลิปเนี้ย ไม่อะไรมาก